เช้านี้ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ผมครูเต้ยนะครับครูช่างมานั่งบริหาร นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ สิ่งที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ข้างหน้าผมนะครับ ก็คือ แก้วน้ำเปล่านะครับ แก้วน้ำเปล่านั้นหมายถึง แก้วที่ไม่มีน้ำ ดังนั้นเราจะดื่มน้ำมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะเรากระดกไป มันก็ ไม่ได้รับอะไรเลย นะครับ ไม่ได้รับอะไรเลย นั่นหมายถึงว่าเปรียบเสมือนคนเรานะครับ ที่ ไม่รับรู้ไม่เรียนรู้ ไม่เอาสังคม ไม่ยอมรับแม้กระทั่งตัวเอง นะครับ ไม่ยอมรับความคิดแม้กระทั่งตัวเอง นะก็คือคนที่ไม่มีอะไรสักอย่าง นะครับ ตัวนี้คือลักษณะของคนที่เป็นลักษณะว่า แก้วเปล่านะครับ แก้วเปล่า แต่หากแก้วนั้นนะครับ ได้ถูก เติมไปด้วยน้ำ นะครับ น้ำที่ถูกเติมไปนะครับ เปรียบเสมือนว่า เป็นความรู้ความสามารถนะครับ ของคนเราในเรื่องต่างๆนะครับ แล้วก็จะ ยังมีบางส่วนนะครับ ที่ผมเติมเนี่ยยังไม่เต็มเขาเรียกว่าน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ เปรียบเสมือนที่เขาพูดว่าอย่าทำตัวให้เหมือนน้ำเต็มแก้วนะครับ ดังนั้นน้ำไม่เต็มแก้วก็หมายความว่า เรายังสามารถที่จะเติมน้ำเติมความรู้ แล้วก็ยอมรับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะครับ การเปลี่ยนแปลงของก็ยังเติมได้ไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ จนกระทั่งน้ำนั้น มันเต็มแก้ว นั่นก็คือ ลักษณะของคนที่มีน้ำเต็มแก้วทีเนี้ย ก็คือคนที่ ไม่ยอมรับ จะไม่ยอมรับอะไรอีกแล้วนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของโลกอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเขาก็จะไม่ยอมรับ หรือแม้กระทั่งความคิดเห็นของคนอื่นก็ไม่ยอมรับ เพราะคิดว่าตัวเองนั้นดีที่สุด ตัวเองนั้นเก่งที่สุดนะครับ นั่นก็คือลักษณะของคนที่ ทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้ว ซึ่งอยู่ในสังคมเราก็มีหลายๆคนนะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ดังนั้น คนเราก็อย่าทำตัวให้เหมือนน้ำเต็มแก้วนะครับ นั้นคำว่าน้ำเต็มแก้วหมายถึงอะไร ถ้าเราเติมเข้าไปล่ะ นะถ้ามีคนมาบอกมาสอนเติมเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ปั๊บ อ้าว กลายเป็นน้ำล้นแก้วครับ น้ำล้นแก้วหมายความว่าน้ำที่ล้นออกมามีประโยชน์ไหมครับ ไม่มีประโยชน์ นั่นหมายความว่าอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย หรือทำให้เกิดปัญหาต่อองค์กรหรือความเสียหายแก่สังคมได้ ตัวนั้นคือลักษณะของคนที่ทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วนะครับ ทำน้ำแล้วทำยังไงเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับ ผมแนะนำครับ หนึ่ง หยิบแก้วขึ้นมาครับ สอง ดื่มมันลงไป นั่นหมายความว่า น้ำที่เราดื่มลงไปนั้นนะครับ น้ำที่เราดื่มลงไปนั้น เพราะเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับ ก็แสดงว่ามันเกิดประโยชน์กับตัวเราแล้วนะครับ น้ำที่เกิดประโยชน์กับตัวเรา นั่นหมายความว่าแล้วในแก้วหรือความรู้ของเราเป็นไงครับ ยังสามารถที่จะเติมน้ำเข้าไปได้อีกนะครับ ก็นั้นเราก็เติมน้ำได้ไปเรื่อยๆครับ เราเติมน้ำได้ไปเรื่อยๆ นั่นก็คือเราก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเอง ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้อยู่ในสังคม และก็ ยอมรับสิ่งใหม่ๆ ยอมรับที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคม หรือการเปลี่ยนแปลงของโลก แล้วก็ทำให้องค์กรนั้น ก้าวพัฒนาและก็อยู่ในสังคมได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องที่จะมาเล่า แล้วก็ให้ท่านผู้ฟังนะครับ ได้รับฟังเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ผู้ฟังผู้ชมก็สามารถติดตามผมได้นะครับ ที่ เพจนะครับ ครูเต้ยนะครับ ครูเต้ยนะครับ ก็หรือว่า ในส่วนที่ผมแฮชแท็กก็คือเต้ยแซบแซบนะครับ แล้วก็ครูเต้ย ครูช่างมานั่งบริหารครับ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ